หมดเลยบ่ ของเรากินแล้วบ่ ก็ไม่มี
สบายดีทุกคน มื้อนี้สามีกับสิพาทุกคนไปเบิ่งเฮาดำนาอีกคือเก้าไปแล้วเนาะ มื้อนี้ก็แม่นเฮาไปดำนาทุ่งที่สองทุ่งนาคำบอนเป็นแน่เลยนั้นเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้สามีเฮ็ดคลิปต่อไปให้ทุกคน ตอนนี้แม่นพอเฮากำลังถอยรถตั้งแต่เฮิรนเกมไปหน้าพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิลง หน้าทุ่งที่สองแล้วนะ นี่ เดี๋ยวก็สิเอาตีนเล็กไปพี่น้องเอาไปเฮาก็ได้เป็นตีนอีนะเป็นตีนรถเนาะ ตรงไถหน้า นี่คือคาดพี่น้องคาดคาดหน้า
ข้างไม่เหรออยู่มื้ออื่น กระปู เออ บ่ ว้ามันมีดำไปเจอแล้วบ่นั่น เจ้าบ่อยู่ว่าแบบติ่งกันนั่งกับโป๊กแล้วเนาะ มันพาเงินติ่งสองแสนแล้วพาซื้อน้ำมันน้ำรถโดยสารเฮ้อติ่งมาติ่งพบรถโดยสารน่ะติ่งมาแล้วก็ติ่งเอากระแจติ่งเอาไปตักข้าว มันเชียวติ่งไปแน่เนาะ
เอาละเติมน้ำมันให้เต็มถังพี่น้อง
ยังชอบนี่แล้วชอบชอบเอาไปเมื่อเมื่อ
อ้ายเห่หมดแล้วโอ้ โห เสียหายหลายแสนได้อีก
เจอเอิ่มแล้วเลยรถนะนาบอนเจอเตียวแล้วเลย
อืมเต็มถังพี่น้องโอ้
แล้วนางมากเลยไปโป๊กว่า อ้ามหน่อยแมงกิน
มือก็แดดจ้าแดดแจ้งพี่น้องแม่นสามีกำลังย่างไปหน้าพี่น้องไปดำหน้าเนาะ ขี่รถมานำน้องชายจมจิตแล้วก็มาลงอยู่ทางปีนี่พี่น้องเพราะว่าน้องชายจมจิตไปเลี้ยงควายเนาะ เฮาขี่รถจักรนำเพิ่นมาลงนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวมื้อนี้สามีกับที่พาทุกคนไปดำหน้าทุ่งที่สองกันนะ อันนี้ก็คือเส้นทางพี่น้องนี่ ฝนตกแล้วก็ทางก็สิเริ่มมีขี้ตมเป็นไปแบบนี้พี่น้องพี่น้องเนาะ นี่ น้ำเซาะน้ำไปเจอไปนะทางบัน ขึ้นมาทางนี้ก็จะเป็นเดินแล้วก็เป็นทุ่งนาไปน้องนี่ นางของเจ้ามีก็อยู่พูนแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราย่างไปไกลเติบนะ มีผู้เรือว่างชนเจอมาดำหน้าซอยในเด้อพี่น้องเด้อ คันแดดหลายก็แดดฮ้อนพี่น้องเนาะแข่งแดดมึนๆเลยนะอยู่ทุ่งนา เส้นทางพี่น้องเอ้ย ดำหน้าให้ใหญ่พี่น้อง
ทีมงานของเฮาแม่นมาก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเขามาดำก่อนแล้วเนาะจะมีแม่นมาน้ำหลังนะพี่น้องนะ เราก็ดำไปได้หลายเฮือแล้วล่ะน้ำก็เต็มเฮือหน้าเต็มไห้หน้าเลยพี่น้องเอ้ย
มาเลยแซ่บเฮา มาเลยเฮา
โอ้ยบุญมีสิบสองโมงอะไรนี่มีหึ่นบ่เนี่ย
โอ้ยขึ้นแล้วสองโมงมันขึ้นเขาแล้วเนี่ย
แล้วคนนี้ผู้ป้าโถเมาอะไรใส่ บ่ายโมงบ่ายสองพอแล้วเนาะนี่เนาะ
อืมสาม
เบิ่งดูอย่างไรเติบได้นี่ได้
เอ็กซ์ที่เขาตรงนี้
ไปสิเก่งไปสิเก่งน้ำบ้าเอาโตนก้อนแล้วผู้ โอ้ย เมาพี่น้องไอ้เยอะแล้วเพื่อนี้ผัด สิบเอ็ดสิบสองโมงแล้วยังมีแล้วอยู่เยอะเข้าแล้วเนาะ นี่พี่น้อง
ตอนนี้ผู้ไทยไทย
สิบสองโมงครึ่งละ
ไทยลบเนี่ยครับไรเหรอ
สิบสองโมงครึ่งเลยเนาะ
แท่นพวก ตกการอะไรอย่างนี้
ยังดำหน้ากึบอยู่
แท่นค่ะ
นี่มันเยอะเข้าแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยสิบสองโมงครึ่งแล้วเนาะได้ขึ้นแล้วนะแบบนี้นะเดี๋ยวไปเบิ่งพี่น้องแนวกินเท่าสิมีอย่างเนาะตอนเที่ยงนี่ พี่น้องบรรยากาศตอนเที่ยงเที่ยงกะลมพัดเย็นจ้อยๆ ขึ้นกินข้าวตอนสิบสองโมงเนาะตอนเที่ยง แห่รถไถเพิ่น เฮิรนรถไถเนาะ
มื้อนี้มากินข้าวอยู่เถียงนาบ่าวทิศเนาะ
กินข้าวแต่นะ กินแล้วนะ
อันนี้หลานชายเนาะ เออนี่คือเถียงเพิ่นนะ ทางนี้มันดำแล้วเขียวแล้วพี่น้องเนาะ
แกเขาเติมว่ะ
เออที่ดำแล้วมียังไม่ทันดำก็มีพี่น้องเอ้ย
นั่นนั้น
กรรมกรเฮาก็หลายเด้
อ้าวไม่กินข้าวปะ
ครับครับโอ้นั่งก่อนเลย
กินนะไหม
เอาอยู่นะ บอมียาแล้ว
เอานะ
โต๊ะอาหารเทงแกงไก่เชื่อมาพักพี่น้องเนาะ
เอาไปง่ายๆเด้อจ้ะ
โอ้ย
ได้ก็แห้งเลย โอ้มันเป็นแนวไปเพื่อนเลยเนาะ โมงแล้วอยู่ เอออีกเจ็ดโมง
มามาพี่น้องมา
เคยมาขึ้นแล้วเลย
หมดเลยบ่ ข้องเรากินแล้วบ่ ข้อง
มามาพี่น้องมากินข้าว
ก็ไม่มี เห็น
กินข้าวยากกันพักผ่อนป้าทุกหัวเข้ากะ
แล้วว่าแปลงก็มันเพ่งบัดหน้าบัดทางเทิงบัดเลิกบัดทาง
จังได้แม่กินข้าวกับแกงไก่แซ่บบ่
แซ่บ
อือหือพอคู่กับมือบ้านแล้วเนาะ
มีแซ่บมีแม้นแล้วบ่ายบ่ายโมงนะ แซ่บแล้ว หามากินข้าวแซ่บ
พวกเรากินข้าวแซ่บแบบ กินสวยๆเนาะ